ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำวันที่ สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงหนักใจเบาแล้วเราก็จะมีไพ่โหราศาสตร์เนี่ยมาแก้เคล็ดเกี่ยวเรื่องของพิธีกรรมต่างๆนะครับ หรือคาถาอาคมสวดมนต์อะไรเสริมมงคลนะครับ เอากันให้เต็มคาราเบลไปเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีเมษนะ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอังคาร เราจะเรียกว่าตนุนะฮะ ดาวพระอังคารไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนนั้น ถ้าคนไหนนะครับ ท่านใดเคยผูกด้วยวันเดือนปีเวลาเกิด จังหวัดเกิดนะครับ เราจะมีดาวตั้งรับนะครับ นั่นแหละจะเป็นการบอกเลยว่าคุณจะเจอเรื่องดีหรือไม่ดี ถ้ามีดาวดีตั้งรับก็เฮง ดาวไม่ดีตั้งรับก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพมรณะ มรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจโรคภัยไข้เจ็บความเครียดนะอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ไปจนถึงวันที่สิบสี่อยู่มังกรนะครับ แต่ของเราเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับ จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเราอยู่ในราศีกุม นะ ก็แสดงว่าตัดนูก็คือตัวเราเนี่ย วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของราภะที่แปลว่าราผลรายได้โอกาสรายได้สองรายได้สามแสดงว่าเอาสรุปสั้นๆเลยแล้วกัน ชาวราศีเมษคุณน่ะโชคดีอ่าหลังจากที่ดาวพระอังคารย้ายเพราะอะไร เพราะตัวเองไปอยู่ในเรือนของราผลอ่าอันนี้ถือว่าโอเคเลย เป็นคนที่โชคดี เป็นคนที่มีโอกาสหารายได้สองหารายได้สามถ้าในพื้นดวงมีดาวตั้งรับดีก็เฮงปังกันไปเลยทีเดียวนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญเรามีดาวพระอังคารปีนี้เป็นการกินีจร โอ้โห อันนี้ยุ่งนิดหนึ่งนะ เพราะคำว่ามรณะจะมาทันที มรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจใช่ไหมมรณะ มาลาภะก็แปลว่านะครับจะเก็งกำไรหรือจะทำอะไรมันขาดทุน เพราะมรณะแปลว่าผิดหวัง ผิดหวังในเรื่องอะไร เรื่องการเก็งกำไร ผิดหวังในเรื่องของลาภผล นะ ถ้าเป็นการกินีนะ มันจะตรงข้ามเลยนะ มันจะมันจะทำให้มีปัญหานะครับ แต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีมีเกณฑ์ได้พวกสินไหมทดแทน ได้มรดก ได้ทุกขลาภอะไรต่างๆ เสียหายแล้วได้ดีนะ ขออย่าเป็นการกินีอย่างเดียว ถ้าไม่เป็นการกินีบอกได้เลยว่า ปังปุริเยเปปุริยังอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยกันเลย เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่เทพฮินดูเนี่ยจะคอยแนะนำยังไงให้ดียิ่งขึ้นนะ คือหนึ่งอย่าใจร้อนและอย่าหูเบานะ ถ้าเรามองในเรื่องของลาภผลเนี่ยก็คือต้องบอกนะว่าช่วงนี้ นะคนก็ลงทุนกันเยอะเล่นหงเล่นหุ้นเพราะว่า หุ้นมันตกเยอะอ่ะมันก็คือแบบโอ้โหอย่าง บางตัวเนี้ยเคยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยหุ้นธนาคารนะ ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆเองเนี่ยโอ้โหได้กำไรมาตั้งเท่าไหร่อ่ะสิบกว่าบาทอ่ะ นะแต่เราไม่ได้ไปศึกษาวิเคราะห์เลยว่าโหอะไรยังไงทำไมมันถึงลงอยู่ดีมันลงมาได้ยังไงหูเบานี่ไพ่ปารสุรามาเลย นะหูเบาไปเชื่อคนอื่นไม่ได้วิเคราะห์จากตัวเองเขาว่าดีก็ทำตามเพราะอะไร เพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ถือโกรธนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่พูดเรื่องของเหตุผลเนี่ยน้อยมากส่วนใหญ่จะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ความเชื่อเป็นหลักนะก็วิธีการแก้ไขก็ควรที่จะนะรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวเรื่องนั้นนะครับถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่การที่เราไปหาเรือนลาภผลเนี่ยเหมือนเราเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะการที่เราจะไปอยู่ในเรือนของลาภะได้เนี่ยแสดงว่ามันเป็นเรื่องของการลงทุนมันเป็นเรื่องของโอกาสเป็นเรื่องของความเสี่ยงแล้วเราแบบเสี่ยงแบบไม่ลืมหูลืมตาคนอื่นบอกมาว่าดีก็ตามเลยอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเละได้นะเพราะอย่าลืมว่าชาวราศีเมษเนี่ยนะครับมีดาวอังคารที่ภพเรือนหนึ่งในราศีนะครับพิจิกมาจากมรณะนะก็อาจจะผิดพลาดได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะอ่ะก็อย่าเอ่ออย่าประมาทและการทำอะไรยังไงแล้วก็ต้องเชื่อในเรื่องของหลักการเหตุผลไม่เชื่อในเรื่องของความรู้สึกสักเท่าไหร่นะเซนส์พวกนี้เบรกไว้ก่อนนะเฮ้ยเซนส์ว่ามันจะได้เซนส์ว่ามันจะขึ้นอันนี้เบรกไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคาถาอาคมช่วยอะไรเราได้บ้างนะก็ได้พฤหัสนี่มาย้ำอีกทีได้ไหม ปัญญาล้วนๆเลยเนี่ยปัญญานะนั่งสมาธิไต่ตองเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นถ้าจะสวดมนต์ก็ไปไหว้พระ นะครับที่เป็นปางสมาธินะปางสมาธิได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น พระพุทธอะไรอ่ะพระพุทธโสธรอย่างเงี้ยอ่าปางสมาธินะก็สามารถสวดนะครับแล้วก็ถ้าเราจะเอาแบบ อยู่ที่บ้านนะครับเราก็สวดคาถาพระพฤหัสบดีสิบเก้าจบนะครับก็เสิร์ชนะครับใน YouTube ว่าคาถาประจำวันอ่ะท่องไปเลยฉบับย่อคาถาบูชาพระพฤหัสบดีนะขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยชอบของคนไหนก็จัดกันได้เลยนะครับนะก็จะช่วยนะส่วนใหญ่เขาจะมาเตือนเราในเรื่องของสติ นะครับมากๆนะเวลาจะทำอะไรนะจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวลูกหลานเป็นดาวบุตรหลาน นะครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ไม่ไม่ดีนะตั้งแต่วันที่สิบสี่เลยนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีเขาเรียกว่าปุตตะวินาศนะปุตตะก็แปลว่าการลงทุนหรือความประมาทเลินเล่อความคึกคะนองถ้าเป็นพวกวัยรุ่นเนี่ยช่วงนี้คึกคะนองเยอะนะพอคึกคะนองเยอะมันก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีแต่เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นก็ต้องระมัดระวังเขาเรียกว่าวัยคะนองอ่ะถ้าเป็นวัยรุ่นนะเพราะอะไรเพราะคำว่าปุตตะแปลว่าความคึกคะนองนะครับหรือสิ่งใหม่ๆหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่มันทำให้เราวินาศนะมันทำให้เราเสียหายก็แสดงว่าไอการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเรียนรู้ในทางที่ดีเนี่ยอาจจะไปยุ่งกับอบายมุขหรืออาจจะไปยุ่งกับสิ่งที่มันไม่ค่อยจะโอเคนะครับก็ต้องระมัดระวังนะไม่ค่อยไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของ ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะบางทีทำค้าขายหรืออะไรเงี้ยโอ้โหปล่อยให้ลูกน้องโซโล่เดี่ยวเลยไม่เคยเช็คของไม่เคยอะไรเลยก็ระวังนะครับจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะเสียหายได้นะครับก็ถือว่าไม่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้เราผ่านพ้นเรื่องนี้หนึ่งเลยก็คือหนึ่งทำความเข้าใจนะครับนะคุยเรื่องกฎเรื่องระเบียบของบุตรบริวารลูกน้องนะเรื่องของการปกครองเรื่องอะไรเวลามีปัญหาอย่าพยายามอย่าพยายามเขาเรียกกันแนะกันแหนหรือพูดกระทบชิ่ง นะมันจะดูเหมือนเราไม่มีวุฒิภาวะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะกับลูกน้องกับผู้ใต้บังคับบัญชาคุยด้วยกฎด้วยระเบียบดีที่สุดนะหรือนโยบายของบริษัทคุยอย่างนั้นไม่คุยเรื่องส่วนตัวไม่ไม่คุยเรื่องอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์ นะครับเราอยากให้เขาเป็นแบบไหนเราบอกเลยเช่นบางคนเนี่ย นะครับไม่สนใจค้าขายเล่นแต่เกมนะดูแต่ซีรีส์นะยอดขายมันก็ตกนะครับทีนี้ไอเราไม่บอกกับเด็กอ่ะเอาไปนินทาว่าร้ายไปพูดอย่างงู้อย่างนี้มันไม่สมเป็นผู้ใหญ่ไงเราก็ต้องเรียกเขามาคุยตักเตือนคาดโทษหรืออะไรเขาว่ากันไปนะเราไม่เอาแบบเบอร์นินทาว่าอะไรไม่เอานะมันเสียความรู้สึกบางทีคนเขาทำงานให้เราอ่ะเขาหาเงินให้เราอ่ะเขาทุ่มเทให้เราเต็มที่อ่ะแต่แบบมีอะไรไม่บอกอ่ะแล้วเอาแบบอาศัยแบบไปนินทาไปว่าร้ายไปว่าลูกน้องตัวเองให้คนนู้นอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะก็เนี่ยแหละไพ่หลอดกาเบนัสนะครับเป็นการบอกว่าเราควรจะวางตัวยังไงนะครับไพ่เทพฮินดูเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงนิสัยนะครับเพื่อ พอได้แล้วมันได้ตลอดชีวิตนะเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณดูแค่ดวงแค่เดือนนี้แล้วมันจะมันอย่างนี้นะเราสามารถเอาแนวนี้ไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคาถาคมจะช่วยไงเพราะว่าลูกน้องเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่แหละยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับ ได้พระศุกร์พระเสาร์เนี่ยนะครับอันนี้ต้องต้องบอกได้เลยนะครับนะมันเป็นเรื่องของคู่เสี้ยนศัตรูนะครับเขาเรียกเป็นคู่ขัดลาภ นะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆอย่างเลยเนี่ยที่มัน มันมีปัญหากันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมัน มันมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะหรือในเรื่องของความพึงพอใจ นะก็ทางที่ดีเนี่ยปรึกษากันคุยกันดีที่สุดนะครับพระศุกร์กับพระเสาร์เนี่ยคู่นี้เป็นเคยได้ยินไหมพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะนะครับก็ไอ้ตรงนี้นะครับก็หาโอกาสนะครับถ้าจะแก้เคล็ดเนาะหรือสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยก็ท่องคาถาที่เกี่ยวกับในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะครับอย่างเช่นคาถามหาเมตตาใหญ่อย่างเงี้ยเราท่องไปเลยนะครับหรือนะครับสัพเพสัตตาในใจก็ได้นะครับนะแล้วก็ ใครที่เป็นศัตรูเราใครที่คิดร้ายเราเราก็นะครับขออโหสิกรรมไปนะอะไรประมาณนี้ก็จะช่วยได้นะเพราะคู่นี้เป็นคู่แบบว่ามันเหมือนกับมันไม่ลงรอยกันอ่ะมันจะมีปัญหานะเลยต้องอาศัยความ คุยกันทำความเข้าใจกันดีกว่านะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะครับเอาละ ดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุน เราจะเรียกว่าภพสหชะ สหชะแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าปัญหาอุปสรรค นะหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจในลักษณะต่างๆเดี๋ยวเราไปอยู่ในภพไหนนะปรากฏว่าเพื่อนฝูงก็อยู่ในเรือนวินาศด้วยอันนี้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับนะก็คือช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีพวกเพื่อนฝูงหรือสังคมก็อาจจะมายืมเงินนะครับหรือมาขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือหรืออะไรยังไงสักอย่างนั่นแหละก็อยู่ที่ตัวเราแหละถ้าช่วยได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าช่วยไม่ได้ก็ต้องปฏิเสธให้เป็นนะเพราะว่าสหชาวินาศเนี่ยมันมักที่จะเกิดจากคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดนำความยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นมาให้นะแต่ว่ามันจะวินาศเรื่องอะไรก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงคุณมีดาวอะไรตั้งรับตัวนั้นจะเป็นตัวขยายเข้าไปอีกทีหนึ่งนะจะเป็นดวงคุณแค่คนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะครับแต่ว่าดาวจรเนี่ยเขาบอกว่าเอาละคุณมีโอกาสที่มันจะมีปัญหานะครับนะก็ให้เรามาระวังไว้นะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนอริ อันนี้จะยุ่งหน่อยนะครับอริวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของวินาศและเจอกับดาวอาทิตย์ทับกับดาวอาทิตย์เนี่ย นะมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าเงินมันจะหมดไปกับความคึกคะนองนะครับ นะหมดไปกับเรื่องของความรักครั้งแรกหมดไปกับการตามใจตัวเองหรือบางคนหนักหน่อยหมดไปกับอบายมุขต่างๆให้เรามาระวังไว้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงแล้วก็ดาวพุธเนี่ยเวลาตกวินาศให้เรามาระวังเรื่องของการสื่อสารคำพูดคำจานิดนึงนะครับอย่าสร้างศัตรูดีที่สุดนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โหได้ไพ่นี้ ไพ่นะครับธุรคาโอ้โหเทวีเลยนะครับไพ่นี้นี่เป็นไพ่แบบว่าลองนึกสภาพนะผู้หญิงขี่สิงสิงโตได้เนี่ยหมายความว่าไง เออผู้หญิงขี่สิงโตได้นี่ก็คือ สุดยอดแล้วนะนะเขาเรียกว่า ยิ่งใหญ่แล้วล่ะนะเนี่ยนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์นะครับที่จะมีปัญหา นะครับกับหัวหน้างานมีเกณฑ์ที่เจอคนที่รับมือยากนะฮะแล้วก็จะสร้างเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นช่วงปวดหัวมาให้นะครับดาวพุธเป็นดาวอริ นะครับอริมันแปลว่าอุปสรรคอยู่แล้วแล้วก็ดาวพุธก็นะครับมาจากสหชะก็อาจจะเป็นเพื่อนฝูงนะครับคนสนิทคนใกล้ชิดที่ที่เขามีอำนาจมากกว่าเรานะอาจจะ เงินมากกว่าอำนาจมากกว่าหน้าที่การงานมากกว่าอันนี้อาจจะสร้างความลำบากอึดอัดใจให้เรานะให้เราระมัดระวังไว้หนึ่งนะครับหรือคนที่แบบค่อนข้างที่จะดูถูกหรือเหยียดเราหน่อยอ่ะที่จะทำให้เราแบบเครียดหรือทำให้เรามีปัญหาได้ให้เราระมัดระวังหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมด้วยนะครับพิธีกรรมนะฮะหรือคาถาอาคมยังไงสวดมนต์อะไรนะครับที่จะทำให้หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะก็ได้ไพ่โอ้โหอังคารราหูนะก็ไม่มีอะไรครับท้าวเวสสุวรรณนะครับนะบูชาท้าวเวสสุวรรณ นะฮะสวดได้เลยนะครับอังคารก็ธาตุลม นะราหูก็ธาตุลมนะแล้วก็ราหูนี่เป็นยักษ์ด้วยนะจะเป็นราหูก็ได้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะครับก็สวดมนต์นะครับบูชาขอพรท่านหน่อย นะครับว่าเออเฮ้ยเราอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเรามีปัญหาอะไรยังไงนะครับขอ ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะพระราหูช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้หมดไปขอให้มีแต่กัลยาณมิตรเพื่อนไม่ดีก็ขอให้แคล้วคลาดติดต่อกันไม่ได้ไม่เจอกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับขอได้เราสื่อสารเพราะทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยจิตนะครับจิตกับอธิษฐานเนี่ย นะอยากได้อะไรก็อธิษฐานเอาอ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วผู้ที่ปฏิบัติดีเขาเคยสอนผมนะว่าอยากได้อะไรก็อธิษฐานเอา <laughs> ก็ถือโอเคเนี่ยเราอยากจะได้อะไรเราก็อธิษฐานเอานะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจูนความชำนาญการพิเศษนะ แล้วก็นะครับชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง อีกภพเรือนหนึ่งวินาศนะวินาศก็แปลว่าลับลับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยกักขังจองจำอึดอัดนะครับถูกบังคับขู่เข็นเนี่ยได้หมดนะในมุมดีก่อนในมุมดีสุภาทัพลักษณ์ได้ตำแหน่งราชาโชคอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสเสมอนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสมีความรู้ความชำนาญการพิเศษในสิ่งที่เราถนัดมีแต่ความโชคดีเข้ามานะทำอะไรยังไงก็สำเร็จด้วยโดยง่ายเพราะว่าสุภาพแปลว่าความสำเร็จถึงตัวไงอ่าอันนี้ถือว่าดีนะครับนะแต่ถ้าเกิดท่านใดมีดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นการกินีจรแล้วก็นะครับดาวเจ้าเรือนวินาศมาเลยฮะวินาศทับลักษณ์ก็แสดงว่านะครับบางครั้งไปช่วยเหลือคนอื่นก็อาจจะทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นเช่นไปค้ำประกัน นะไปออกหน้าแทนคนอื่นอะไรเงี้ยหรือถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับหรือถูกคนไม่หวังดีหรือคนหน้าไหว้หลังหลอกออกได้หมดเลยนะครับก็ถือว่านะถ้าเป็นกาลกินีต้องวางตัวให้ดีอย่าไว้ใจคนง่ายและยิ่งคนที่เราคิดว่าเออเป็นคนที่น่านับถือเนี่ยตอนนั้นแหละทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นหนักเลยนะแล้วก็ความอยุติธรรมก็จะมีกับเราน้อยนิดนึงนะถ้าพฤหัสเป็นกาลกินีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ซิจะช่วยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมยังไงนะครับเออปัญหาต่างๆแก้ไขได้ด้วยความพึงพอใจ นะครับนะ ความพึงพอใจเท่านั้นที่จะช่วยได้อย่างสมมติว่าดาวเจ้าเรือนสุภะ นะครับมาทับลักษณ์แล้วได้พระแม่ลักษมีเนี่ยพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นเทพีนะครับแห่งเงินตราเป็นเทพีแห่งความร่ำรวยนะครับปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นสามารถแก้ไขด้วยความพึงพอใจหรือแก้วสารพัดนั่นก็คือเงินเงินทองทองเนี่ยคุยกันเจรจากันเนี่ยสำเร็จนะครับเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะแต่ว่ามันต้องมีลักษณะของความพึงพอใจเข้ามาเกี่ยวข้องนะไม่ได้หมายถึงเงินเสมอไปนะพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งเงินก็จริงแต่ยังหมายถึงความพึงพอใจหรือการดีลกันหรือการตอบสนองหรือการตกลงกันอะไรประมาณนี้นะครับจะทำให้สำเร็จส่วนในลักษณะที่มันมีปัญหาเพราะอีกภพเรือนนึงเนี่ยพฤหัสเป็นกาลกินีใช่ไหมมาจากวินาศนั่นแหละก็มีปัญหาในเรื่องของความพึงพอใจเหมือนกันเราอาจจะแบบไป เอ่อทับลายเขาหรือเราอาจจะเป็นคนที่เขาหมายมั่นปั้นมือจะให้เป็นหัวหน้าไอ้คนอื่นที่เขาอยากได้เขาก็มาแย่งเด็กก็อาจจะเล่นวิธีใต้โต๊ะนะ <laughs> นะอาจจะเล่นแร่แปรธาตุก็อาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็คือพูดง่ายว่ามันมีตำแหน่งอยู่หนึ่งตำแหน่งนะแต่แย่งกันไม่รู้กี่คนเงี้ยนะคือคนไหนที่ เอ่อพร้อมกว่าคนนั้นก็ได้นะครับพร้อมในที่นี้ไม่ได้ว่าพร้อมแบบวุฒิการศึกษาหรืออะไรนะมันพร้อมหลายอย่างนะมันมีการเล่นแร่แปรธาตุอะไรกันหลายอย่างนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านะครับไพ่นะโหราจะช่วยเสริมยังไงบ้างนะครับนะเอาละนะครับได้ไพ่นะเออได้ไพ่พระพุทธดีนะเออ จะออกในความสำเร็จมากกว่านะครับจะออกภพสุภะมากกว่านะครับพระพุทธเนี่ยเป็นเทพเจ้าการค้านะเราดูนะเป็นเทพเจ้าการค้าจากประสบการณ์นะเราสังเกตไหมอย่างสมัยก่อนเนี่ยคนจีนเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีการเรียนรู้ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยแต่เขาค้าขายเป็นนะเขารู้ว่าซื้อมาเท่านี้ขายเท่านี้ติดต่อเท่านี้เจรจาเท่านี้อ่านะครับมันก็จะเป็นในลักษณะของประสบการณ์เป็นส่วนใหญ่นะครับทีนี้เนี่ยเราก็นะครับจะเสริมเคล็ดมงคล นะครับก็หาโอกาสนะครับไปกราบไหว้นะครับพระพุทธนะครับก็จะเป็นปางอุ้มบาตรนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีตามวัดที่เขาแก้เคล็ดต่างๆเนี่ยนะครับปางอุ้มบาตรเราได้หมดเลยนะครับนะถ้าเป็นบทสั้นก็สวดไปสิบเจ็ดจบปิดสำละโล ปุสาภุพะนะครับนะไปเสิร์ชได้นะครับนะใน YouTube อ่ะนะครับบทสั้นเนี่ยท่องไปเลยนะครับสิบเจ็ดจบนะคาถา นะครับของพระพุทธนะอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับนะหรือเป็นคาถาที่เกี่ยวเรื่องของการค้าขายอะไรต่างๆก็ได้ นะครับที่ลงท้ายด้วยลาภาลาโพอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการสื่อสารดาวการเงินเราท่องได้เลยคาถาเงินลงเงินล้านได้หมดนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพการเงิน การเงินเราจะเรียกว่ากระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นเรือนที่ปรารถนาเขาเรียกว่าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองหรือแฟนนั่นแหละนะครับก็ต้องบอกว่าดาวพระศุกร์เดินดีนะครับตั้งแต่วันที่เก้าไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาเที่ยงสามสิบแปดนาทีกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของนะครับราพะโออันนี้เขาเรียกว่าหาเงินเก่งหาเงินคล่องและที่สำคัญการเงินถึงตัวและเป็นคู่มิตรเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยหาเงินดีหาเงินเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่โชคดีเกี่ยวเรื่องของการงานจะเจอเรื่องฟุกๆนะครับบางทีเนี่ยอยู่ดีส้มหล่นก็มีเยอะแยะนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีปัญหาอะไรนะครับถือว่าดีงามอีกภพเรือนหนึ่งนะครับคู่สัญญาคู่สัญญาคู่ครองก็เป็นลาภะช่วงนี้คนโสดก็จะเนื้อหอมนิดนึงนะครับก็จะมีคนมาขายขนมจีบกันเยอะแยะนะครับคนที่ไม่เคยสนใจเรื่องความรักช่วงนี้คุณอาจจะร้อนรุ่มนิดนึงนะอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะมีใครสักคนก็ได้นะแล้วก็มีโอกาสสำเร็จสูงเพราะว่าดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกัน นะพอมันเป็นดาวคู่มิตรเนี่ยมันก็จะส่งผลให้สำเร็จได้โดยง่ายนะอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วส่วนใหญ่ช่วงนี้แฟนเรานะครับก็จะปิดยอดได้นะครับมีรายได้พิเศษมีจ็อบพิเศษเข้ามานะถ้าเกิดถ้าเกิดในพื้นดวงไม่มีอะไรมามาติดขัดนะไม่มีอะไรมาทำลายนะคุณก็มีโอกาสนะครับบางทีแฟนนะครับได้เงินก้อนโตมาอย่างนี้ก็ได้ความโชคดีอยู่กับแฟนเราก็ได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่เทพฮินดูจะช่วยเสริมเรื่องนี้ยังไงให้แบบปังปุริเยเปปุริยังนะก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่หมดเคราะห์นะไพ่มัสยาเนี่ยเป็นไพ่หมดเคราะห์นะครับนั่นหมายถึงว่าทุกต่างๆปัญหาต่างๆที่มันเคยมีปัญหาเนี่ยจะได้รับการผ่อนคลายนั่นหมายถึงว่าตอนนี้คิดอาจจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นจะมีอุปสรรคนิดนึงตอนนี้คุณจะสำเร็จหมดแล้วนะครับไพ่ใบนี้นะครับเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ตอนที่จะมีน้ำท่วมโลกเนาะนะครับพระพรหมก็เลยมาขอให้พระนารายณ์เนี่ยช่วยหน่อยท่านก็เลยแปลงเป็นปลาแล้วก็เอาสิ่งมีชีวิตไว้ในปากท่านนะครับจนนะครับพายุนะหายหมดน้ำท่วมหายหมดอะไรทุกอย่างหายหมดถึง ถึงปล่อยคนที่มีสิ่งชีวิตออกมาหมดนะครับนั่นก็หมายความว่าเราพ้นเคราะห์แล้วนั่นหมายถึงปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันเคยมีปัญหาที่มันเคยยุ่งยุ่งวุ่นนะครับมันจะได้รับการแก้ไขนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะจะมีแต่ความโชคดีเข้ามาเรื่องของการเงินแล้วก็โอกาสต่างๆเรื่องของคู่สัญญาเรื่องของคู่ครองนะครับยินดีด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาเสริมหน่อยเกี่ยวเรื่องของความรักเรื่องของการเงินนะครับด้วยโอ้พระจันทร์นะครับนะถ้าอยากจะมีคู่อยากจะมีแฟนง่ายนิดเดียว take care ดูแลใส่ใจหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับถ้าเกิดคนใดนะครับที่ใส่ใจหรือ take care นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคู่นะมีเกณฑ์ที่จะเงินการเงินก็หาด้วยการใส่ใจ take care ดูแลใจใส่นะครับอารมณ์เหมือนแบบว่า เขาเป็นคนพิเศษสำหรับเราเนี่ยแล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับท่านใดก็นะครับอยากจะสวดมนต์ไหว้พระกราบไหว้นะครับก็สามารถกราบไหว้นะครับพระจันทร์ได้เขาเรียกว่าปางห้ามญาตินะครับนะแล้วก็ท่องคาถาสิบห้าจบอิรชาคตรสานะครับนะก็ลองดูนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ search ใน YouTube เอานะครับท่องไปสิบห้าจบนะครับอ่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะเราจะเรียกว่าภพกรรมะกรรมะก็แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตกรรมะไปไหนกรรมะก็ไปลาภะอีกอะโอ้โห สุดยอดเลยนะครับกรรมะลาภะนี่แปลว่า หยิบจับอะไรยังไงก็เป็นผลงานไปหมด กรรมะก็คือวิถีชีวิตลาภะก็ความโชคดีนั่นแหละคุณจะมีความโชคดีเข้ามานะครับอยู่ที่ว่าในพื้นดวงคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการบอกความโชคดีของคุณนะครับอันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับชาวราศีเมษนะแล้วก็ไปเจอนะครับกับดาวอังคารก็คือถึงตัวเราถึงตัวเรานะแล้วไปเจอกับดาวพระศุกร์ขออย่างเดียวอย่างสามดวงนี้อย่ามีดาวไหนเป็นการกินีถ้าไม่มีเป็นการกินีนี่หูได้แบบเต็ม เขาเรียกว่าเต็มคาราเบลอ่ะได้เยอะมีงานมีผลงานหารายได้เก่งนะครับงานดีเงินดีคู่สัญญาดีความรักดีโอ้โหสุดยอดแต่ถ้าเป็นการกินีก็ นะก็อาจจะลดทอนมานิดนึงนะก็อาจจะมีปัญหาบ้างก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่เทพฮินดูเนี่ยจะช่วยขยายเรื่องนี้อย่างไรนะครับให้แบบโชคดีเรื่องงานก็เอาล่ะนะครับเพื่อความปลอดภัย นะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าการที่คนเรา นะการงานวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยแน่นอนมันต้องเสี่ยงนะ คุณจะทำอะไรคุณต้องเสี่ยงนะกัมมะลาภะเนี่ยหาเงินน่ะ เออคนหาเงินมันก็ต้องเสี่ยงใช่ไหมอ่าทีนี้เสี่ยงก็ต้องเสี่ยงแบบมีคุณธรรม อย่าไปเอารัดเอาเปรียบใครนะเพราะการที่เราได้ไพ่พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นไพ่แห่งความ สมดุลเป็นไพ่แห่งทางสายกลางตึงไปหย่อนไปนะอย่าโลภจนเกินไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ในหลักเหตุผลบางคนมีชวนไปทำธุรกิจธุรกรรมแล้วก็เวอร์ลงทุนร้อยหนึ่งได้พันหนึ่งเงี้ยมีที่ไหน เออเนี่ยลงทุนหมื่นหนึ่งได้ผลตอบแทนวันละพันอย่างเงี้ยมีที่ไหนเออหรือหรือตอบแทนวันละเท่านี้มีที่ไหนไม่มีหรอกนะอย่าให้ความโลภบังตาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยที่เข้ามานั่นแหละระมัดระวังแล้วก็พูดจาน่าเชื่อถือแล้วยิ่งช่วงนี้ทองขึ้นด้วยนะโอ้โหมากันเยอะแยะเลยลงทองลงนู่นลงนี่โอ้ยสารพัดสารเพระมัดระวังไว้อะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดจากปกติก็อยู่ห่างๆซะนะครับนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีปัญหาได้ไพ่พระพุทธเจ้าเขาบอกว่าถ้าคุณไม่โลภ นะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะสามารถประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานถ้าเป็นเรื่องของการงานนะก็คือปกครองด้วยคุณธรรมคุณจะสำเร็จนะครับนะจะมีแต่สิ่งดีงามอย่าไปทุจริตหรือไปคดโกงนะการที่ได้ไพ่พระพุทธเจ้ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคาถาอาคมช่วยเสริมนะครับได้ไพ่พระเกศเนาะไพ่พระเกศเนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราก็หาโอกาสนะครับไปไหว้พระตามสถานที่ต่างๆนั่นแหละที่ดังๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะก็สามารถสวดได้หมดแถวบ้านนะครับสามารถได้หมดเลยนะครับแล้วขอพรท่านให้หนูเป็นคนที่มีความโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสอะไรประมาณนี้ท่องไปเลยนะครับนะเพราะว่านะครับไพ่พระเกศเนี่ยนะครับไปสัมพันธ์กับไพ่พระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้คือเวลาได้ได้ของแท้เลยอ่ะได้แบบชนิดแบบว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้อ่ะนะครับนะก็หาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับนั่งสมาธิอะไรประมาณนี้นะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระราหูนะดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะ ลาภะก็แปลว่ารายได้สองรายได้สามความโชคดีต่างๆโอกาสต่างๆไปอยู่ไหนอยู่เรืองวินาศ นะราภะวินาศคำว่าราภะวินาศเอาล่ะได้โชคลาภจากแดนไกลก็ได้ นะหรือว่าราภะวินาศเนี่ย นะครับได้ลาภผลมาจากสิ่งที่มันวินาศพวก สินไหมทดแทนนะพวกประกันอะไรอย่างนี้นะอ่ามรดกอะไรอย่างนี้นะหรือเกิดจากความเสียหายอ่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะนะครับหรือได้จากการซื้อมาขายไปเปลี่ยนมือกันแบบอย่างว่องไว อะไรประมาณนี้นะครับแต่อันนี้มุมดีเนาะมุมเสียเนี่ยเวลาลาภวินาศแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่มันเสียหายในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตราหมดไปกับเรื่องของความเพลิดเพลินหมดไปกับในเรื่องของการสังสรรค์สังคม นะครับมาหมดไปกับปัญหาหนี้สินโอ้โหหลายอย่างนะอันนี้ก็ยุ่งยุ่งวุ่นนะไอ้ส่วนระวังก็ต้องระมัดระวังนะครับนะก็มุมดีมีมุมเสียก็ต้องมีแต่ระวังอะดีที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าลาภวินาศเนี่ยมันมีโอกาสเสียหายสูงนะครับได้ไพ่นะครับเอ่อจากอนาถเอ่อโทษทีได้ไพ่กายตีเทวีนะครับ กายตีเทวีเนี่ยมันแปลว่าเอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาก็คือพลิกแพลงนั่นแหละเขาบอกให้แก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความพลิกแพลง นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะตรงมาตรงไป ตรงนี้อาจจะทำให้เสียท่าได้ต้องมีการพลิกแพลงนะครับนะจับนู่นผสมนี่จับนี่ผสมนั่นนะครับนะเอาตัวรอดให้ได้เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะนะครับถ้าเป็นดาวนี่ก็คือราหู ราหูเลยล่ะนะครับดาวราหูเลยล่ะนะครับแต่ทีนี้มันแสดงผลในเรื่องวินาศเนี่ย นะบางทีเราอาจจะไม่ทันคนเพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำอะไรอย่าตัดสินใจเร็ว นะอาจจะขอตัดสินใจก่อนขอคิดก่อนขอปรึกษาคนนู้นคนนี้ก่อนอ้างคนนู้นคนนี้ก่อนนะครับเราถึงจะรอดนะอะไรประมาณบางทีคนมาขอยืมตังค์เนี้ยอ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอขอคิดดูก่อนนะ ขอปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนอะไรเงี้ยรอดถ้าอย่างเงี้ยนะแต่แบบขอยืมตังค์ฟับปุ๊บเลยเงี้ยก็เรียบร้อยนะตัดสินใจไวพังเลยทีนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่โหราศาสตร์จะช่วยเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ได้อะไรโอ้โหได้ดาวพุธกับดาวพระเสาร์อันนี้คู่สมพลนะเขาบอกว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการร่วมมือคนผิดผิดคนน่ะ นะพระพุธนะครับกับดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็น คู่สมพลกันคือการร่วมมือกันแต่มาแสดงผลในเรื่องวินาศน่ะ พอมันแสดงผลในเรื่องก็เราก็ร่วมมือผิดคนน่ะเออนะพอร่วมมือคนผิดคนเนี่ยมันก็เลยทำให้นะครับเรามีปัญหาเนาะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับหาหาโอกาสนะครับท่องคาถาที่เกี่ยวกับในเรื่องของการอโหสิกรรมกันเนาะนะมันจะได้ไม่เจอคนที่มาคิดหลอกลวงกันก็คือคาถามหาเมตตาใหญ่เนาะนะครับหรือคาถาอะไรก็แล้วแต่เนาะที่ทำให้เรามีเมตตามหานิยมคนเขาจะได้ไม่ ไม่มาเบียดเบียนเรานะฮะคาถาเมตตามหานิยมเราท่องไปเลยนะครับคนเขาก็จะนะครับรักเอ็นดูเราเขาจะไม่คิดมาทำร้ายเรานะครับนะก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับนะไม่มากก็น้อยนะครับนะคอนเทนต์นี้ก็เพิ่งเอาไพ่โหราเข้ามาเกี่ยวข้องนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะนะครับหากผมผิดพลาดการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะท่านใดอยากให้ผมทำคลิปประเภทไหนก็คอมเมนต์ได้ใต้ ลิงก์นี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนอาจารย์ผ่านช่องทาง Super Thanks นะครับก็ขอบคุณมากก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ